ผู้ชายควรมีมีดฉุกเฉินติดเข็มขัด ด้านท้ายมีค้อนทุบกระจก ในช่วงเวลาสำคัญสามารถทุบกระจกเพื่อหนีได้ เปิดออกมาก็เป็นมีดเล็กๆ รูปทรงแปดเหลี่ยม มีคมทั้งสี่ด้าน หลอมด้วยการดับไฟ คมมาก ตัดเหล็กเหมือนตัดโคลน กระดาษสีปอกเปลือก หั่นเนื้อ ขีดครั้งเดียวก็เปิด ทำได้ทุกอย่าง ไปที่ไหนก็พกไปด้วย รู้สึกปลอดภัยเต็มที่ อุปกรณ์แข็งแกร่งแบบนี้ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย พูดจริงๆ ทุกบ้านควรมีมีดเล็กๆ แบบนี้ ฟังก์ชันเยอะจนคุณคิดไม่ถึง อย่าดูถูกว่ามันเล็ก ไม่ว่าจะตัดกระดาษเปิดกล่องหรือปอกผลไม้ ใช้ตัดเชือกในสถานการณ์ฉุกเฉินกลางแจ้งก็สะดวกมาก ใบมีดทำจากสแตนเลสผ่านการชุบแข็ง แข็งแรงและคม ทนทานมาก ใช้หลายปีก็ไม่เสีย ปกติแขวนกับพวงกุญแจก็ไม่เปลืองพื้นที่ เจอสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่ต้องกลัว ที่สำคัญคือวันนี้ส่งตรงจากโรงงาน สต็อกมีจำกัด ใครอยากได้อย่าพลาดเด็ดขาด ของคนญี่ปุ่นดีจริง ๆ มีคมทั้งสี่ด้าน รูปทรงแปดเหลี่ยม มีดนี้คมมาก ใบมีดคมกริบ พกไปป้องกันตัวสะดวกมาก หมุนเข้าไปก็เป็นค้อนนิรภัย ปกติแขวนกับพวงกุญแจก็ไม่เปลืองพื้นที่ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย